ฝนตกหนักในคืนที่ไร้ผู้คนหน้าร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่งในตรอกแคบของเมืองใหญ่ เจ้าของร้านนั่งเช็ดโต๊ะอย่างเงียบงัน จู่ๆประตูไม้ก็เปิดออกพร้อมกับเสียงระฆังเบาๆชายเร่ร่อนในเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งก้าวเข้ามาเขาหิวโหยดวงตาแดงก่ำและมีเพียงคำขอหนึ่งเดียว ขอแค่ข้าวสักจานผมจะทำอะไรก็ได้ตอบแทน ไม่ใช่ครั้งแรกที่ชายคนนี้ผ่านมาแต่เป็นครั้งแรกที่เขาพูดออกมาแบบนั้น ด้วยน้ำเสียงปนสิ้นหวัง และมือที่สั่นระริกจากความหนาวเหน็บเจ้าของร้านมองเขานิ่งๆ ไม่พูดอะไรอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหันกลับไปในครัวและตักข้าวร้อนๆ พร้อมไข่ดาวให้เต็มจาน ไม่ต้องทำอะไรตอบแทนหรอกแค่กินให้อิ่มก็พอ เขาพูดพลางยื่นจานให้ชายเร่ร่อนอย่างใจเย็น ลูกค้าที่เหลือในร้านพากันเหลือบมองอย่างไม่พอใจบางคนพึมพำถึงกลิ่นเหม็นบางคนลุกออกไปอย่างหัวเสีย แต่เจ้าของร้านไม่สนใจเขาเลือกทำในสิ่งที่เขาเชื่อ แม้ว่ามันจะทำให้เขาขาดรายได้ไปอีกวัน ไม่มีใครรู้ว่าเรื่องเล็กๆนี้จะนำไปสู่บางสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินจินตนาการ เขาไม่ได้รู้เลยว่าชีวิตของเขาจะเปลี่ยนไปเพราะชายเร่ร่อนคนนั้น ผู้ที่ไม่มีแม้แต่ชื่อให้เรียกในความทรงจำของผู้คน หลายปีต่อมาในวันที่ร้านอาหารของเขาใกล้ล้มละลาย ในวันที่เขาคิดจะเลิกราและขายกิจการความหวังสุดท้ายก็ปรากฏตัวในรูปแบบที่ไม่มีใครคาดคิด เป็นของขวัญที่ทั้งชีวิตเขาไม่อาจลืม นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการให้นี่คือเรื่องของโชคชะตามิตรภาพและสิ่งตอบแทนจากใจจริง เรื่องราวนี้จะเปลี่ยนมุมมองของคุณตลอดไปเกี่ยวกับความเมตตาเล็กๆที่เรามอบให้คนแปลกหน้า และคุณจะไม่อยากละสายตาแม้แต่วินาทีเดียว เพราะสิ่งที่ชายเร่ร่อนคนนั้นทิ้งไว้ไม่ใช่แค่จานเปล่า แต่มันคือคำสัญญาที่จะกลับมาทวงคืนศรัทธาในความเป็นมนุษย์ เรื่องนี้จะทำให้คุณถามตัวเอง ถ้าวันนี้คุณให้บางอย่างกับใครโดยไม่หวังผลตอบแทน คุณจะกล้ารับของขวัญในวันข้างหน้าไหม ในย่านชุมชนเก่าใจกลางเมืองที่ผู้คนเริ่มลืมเลือนยังคงมีร้านอาหารเล็กๆชื่อว่าบ้านข้าวต้มพ่อหมี ตั้งอยู่เงียบๆริมทางเท้าร้านนี้ไม่มีป้ายไฟหรูไม่มีเมนูภาษาอังกฤษ และไม่มีบริการจัดส่งทันสมัยแต่คนที่เคยมากินกลับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอบอุ่นเหมือนบ้าน และนั่นก็เพราะเจ้าของร้านพ่อหมีหรือชื่อจริงว่า ลุงทศ ลุงทศเป็นชายวัยกลางคนรูปร่างสูงใหญ่หนวดเครารุงรังแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความใจดีเขาเปิดร้านนี้มากว่า10 ปีแล้ว หลังจากลาออกจากงานประจำในโรงงานเหล็กชีวิตของเขาอาจไม่หวือหวาแต่ก็เต็มไปด้วยความหมาย ทุกเช้าเขาจะตื่นตี 5ไปตลาดเลือกปลาสดๆไข่ไก่ที่ดีที่สุด และผักปลอดสารพิษจากเกษตรกรรายย่อยเขาทำทุกอย่างด้วยมือ ตั้งแต่ล้างผักหุงข้าวจนถึงล้างจานไม่มีลูกจ้างไม่มีระบบอัตโนมัติมีเพียงเขากับโต๊ะไม้เก่าๆ7 ตัวและรูปภรรยาที่แขวนอยู่ข้างเคาน์เตอร์ ภรรยาของเขาเสียไปเมื่อ5 ปีก่อนจากโรคมะเร็งเธอคือแรงผลักดันให้เขาเปิดร้านนี้เพราะเธอเชื่อว่าอาหารที่ทำด้วยใจจะเปลี่ยนชีวิตคนได้ลุงทศจึงทำอาหารทุกจานราวกับกำลังทำให้คนรักกินแม้ลูกค้าจะไม่รู้ชื่อเขาแต่อาหารของเขาเคยปลอบโยนใจหลายคนที่กำลังเจ็บปวด แต่ชีวิตไม่ได้ง่ายเสมอไปหลังโควิดผ่านไปลูกค้าลดลงอย่างน่าตกใจตึกข้างๆกลายเป็นร้านแฟรนไชส์ฟาสต์ฟู้ดทันสมัยคนรุ่นใหม่เริ่มหายไปจนวันหนึ่งเขาเริ่มคิดว่าหรือความฝันของเขามันเล็กเกินไปสำหรับโลกที่หมุนเร็วขนาดนี้ บางวันขายได้ไม่ถึงพัน เขาบ่นกับตัวเองตอนนับเงินทอนในกล่องเหล็กเก่าๆ เขาไม่เคยขึ้นราคาข้าวต้มทั้งที่ต้นทุนเพิ่มเขาไม่เคยปฏิเสธคนที่ไม่มีเงินจ่ายทั้งที่บางวันเขาก็ไม่มีเงินจ่ายค่าแก๊สเสียเองโลกของลุงทศคือการให้มากกว่ารับและแม้จะเหนื่อยแค่ไหนเขายังเชื่อว่าทุกจานมีค่าแม้จะไม่มีใครจ่ายก็ยังต้องทำให้ดีที่สุด บางคนมองว่าเขาโง่บางคนว่าเขาโลกสวยแต่ลุงทศไม่สนใจเขาแค่ยิ้มให้คนแปลกหน้าและยื่นจานข้าวให้เสมอ เขาเคยเจอคนขอข้าวกินหลายครั้งบางคนกินเสร็จแล้ว จากไปไม่หันกลับบางคนพูดขอบคุณแล้ว ก็หายตัวไปเหมือนฝันลุงทศไม่เคยหวังว่าจะมีใครกลับมาตอบแทนเพราะสำหรับเขาการได้เห็นคนอิ่มท้องคือรางวัลสูงสุดแล้ว แต่เขาไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งคนที่เขาเคยช่วยไว้จะกลับมา ไม่ใช่แค่มาขอบคุณแต่กลับมาพร้อมกับบางสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาตลอดไป ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันเงินตราและความเห็นแก่ตัวลุงทศคือคนที่ยืนอยู่ตรงกลางพายุโดยไม่ยอมเปลี่ยนความเชื่อที่เขามีและนั่นแหละที่ทำให้เรื่องของเขาไม่ธรรมดา คืนนี้เหมือนคืนก่อนๆเขาทำกับข้าวเงียบๆเปิดเพลงลูกกรุงเบาๆแต่ไม่มีใครรู้เลยว่านี่คือคืนก่อนที่ชีวิตของเขาจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล คืนหนึ่งในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนอากาศเย็นเยือกฝนตกปรอยๆอย่างไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลุงทศปิดร้านช้ากว่าปกติเล็กน้อยเพราะมีลูกค้าขาประจำคนหนึ่งมานั่งกินข้าวพร้อมเล่าเรื่องราวชีวิตอันแสนเหน็ดเหนื่อยให้ฟังเมื่อทุกอย่างเงียบลง เขาเดินไปเช็ดโต๊ะหน้าร้านอย่างเคยพร้อมกับฮัมเพลงเบาๆใต้แสงไฟสีส้มสลัว แล้วเขาก็เห็นเงาของใครบางคนยืนอยู่ใต้กันสาดฝั่งตรงข้ามร้านโรงแถวนั้นปิดหมดแล้วไม่มีใครเดินถนนในคืนอากาศแบบนี้ชายคนนั้นดูสั่นเทาเสื้อผ้าเปียกชุ่มขาดรุ่งริ่งและมีเพียงกระเป๋าผ้าเก่าๆใบหนึ่งพาดบ่า ลุงทศสบตากับเขาอยู่ครู่หนึ่งไม่มีคำพูดไม่มีเสียงเพียงแค่สายตาที่พูดได้มากกว่าคำใดๆชายคนนั้นค่อยๆเดินข้ามถนนมาช้าๆฝีเท้าเต็มไปด้วยความลังเลและความกลัว ผมขอโทษที่รบกวนครับเสียงแหบพร่าด้วยความหนาวดังขึ้นผมหิวมากไม่ได้กินอะไรมาเกือบ2 วันแล้วขอแค่ข้าวเปล่าสักจานก็ได้ครับ ลุงทศไม่ตอบเขาเพียงแค่พยักหน้าแล้วเดินเข้าไปในครัวจัดจานข้าวต้มร้อนๆพร้อมกับไข่เค็มและหมูสับ1ช้อนใหญ่ก่อนจะยื่นจานให้ชายแปลกหน้า กินเถอะอย่าคิดมากเขาพูดเบาๆพลางวางน้ำอุ่นแก้วหนึ่งบนโต๊ะไม้ ชายเร่ร่อนคนนั้นนั่งกินเงียบๆทุกคำที่เขาตักขึ้นปากเต็มไปด้วยความหิวโหย และความเกรงใจไม่มีคำพร่ำบ่นไม่มีท่าทีโอ้อวดมีเพียงแววตาที่ค่อยๆเปลี่ยนจากความสิ้นหวังเป็นความอ่อนโยน เมื่อกินเสร็จเขาวางช้อนลงอย่างเบามือลุกขึ้นยืนและโค้งหัวให้ลุงทศอย่างลึก ขอบคุณครับผมไม่เคยลืมสิ่งนี้แน่วันหนึ่งผมจะกลับมาตอบแทนคุณ แล้วเขาก็เดินจากไปท่ามกลางสายฝนที่ยังโปรยปรายไม่มีชื่อไม่มีเบอร์ติดต่อไม่มีอะไรทิ้งไว้เลยนอกจากคำพูดนั้นกับจานที่สะอาดเกลี้ยง ลุงทศมองตามเขาไปจนลับตาหัวใจรู้สึกบางอย่างแต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเขาเคยให้ข้าวคนมากมายแต่ครั้งนี้กลับรู้สึกต่างออกไปเหมือนคำพูดของชายเร่ร่อนคนนั้นฝังลึกอยู่ในใจไม่ใช่เพราะความซาบซึ้งแต่เพราะมันฟังดูเหมือนคำสัญญา วันแล้ววันเล่าผ่านไปไม่มีวี่แววของชายเร่ร่อนคนนั้นเขาแทบจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าเคยเกิดอะไรขึ้นคืนนั้น ชีวิตยังคงดำเนินไปเหมือนเดิมลูกค้าน้อยลงค่าของแพงขึ้น และข่าวลือเรื่องห้างสรรพสินค้าจะมาสร้างแทนตึกเก่า ก็เริ่มลอยมาเข้าหู จนกระทั่งวันหนึ่ง ลุงทศได้รับซองจดหมายสีน้ำตาลไม่มีชื่อผู้ส่งมีเพียงลายมือเขียนว่า ถึงพ่อหมีบ้านข้าวต้ม ข้างในมีเช็คฉบับหนึ่งมูลค่า10 ล้านบาท พร้อมข้อความสั้นๆที่เขียนว่า ผมยังจำคืนที่ฝนตกวันนั้นได้ดีขอบคุณที่ไม่ถามชื่อไม่ตัดสิน และให้ผมในวันที่ผมไม่มีอะไรเลยวันนี้ผมมีทุกอย่างและอยากให้คุณได้กลับมาเชื่อในปาฏิหาริย์อีกครั้ง ลายเซ็นข้างล่างไม่มีชื่อชัดเจนมีเพียงคำว่าลูกชายของคืนฝนตก ลุงทศยืนนิ่งมือสั่นความทรงจำทั้งหมดไหลย้อนกลับมาอย่างรวดเร็วเขาจำเสียงนั้น ได้จำสายตานั้นได้และจำคำสัญญานั้นได้อย่างแม่นยำ หัวใจของเขาสั่นสะเทือนไม่ใช่เพราะเงินแต่เพราะคำว่าไม่ลืม นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ไม่มีใครในละแวกนี้จะลืมไปได้ตลอดชีวิต หลังจากวันที่ลุงทศได้รับเช็คเงิน10 ล้านบาท โลกทั้งใบของเขาก็เปลี่ยนไปในพริบตา แต่ไม่ใช่ในแบบที่เขาคิดว่าเป็นพรจากสวรรค์ กลับกลายเป็นเหมือนพายุที่พัดเข้ามาทำลายทุกอย่างที่เขาสร้างมาตลอดชีวิต ตอนแรกลุงทศเกือบไม่กล้าเอาเช็คใบนั้นไปขึ้นเงินเขาคิดว่าอาจมีคนล้อเล่น หรืออาจเป็นเรื่องผิดพลาดทางการเงินแต่เมื่อเขานำเช็คไปที่ธนาคารเจ้าหน้าที่ตรวจสอบทุกอย่างอย่างละเอียด และยืนยันว่าเช็คนี้เป็นของจริง พร้อมกับคำพูดหนึ่งที่เขาไม่ลืม เจ้าของบัญชีที่ออกเช็คใบนี้เป็นนักธุรกิจระดับประเทศค่ะเขาไม่เคยเขียนเช็คให้ใครมาก่อนเลยนะคะ จากนั้นข่าวก็เริ่มแพร่กระจายอย่างรวดเร็วมีคนถ่ายภาพเช็คของลุงทศแล้วโพสต์ลงโซเชียลมีคนเข้ามาสัมภาษณ์ ทั้งรายการข่าว ทั้งยูทูบเบอร์ทุกคนต่างอยากรู้ว่าทำไมเจ้าของธุรกิจพันล้านถึงให้เงินชายขายข้าวต้ม ลุงทศจากชายผู้ถ่อมตัวกลายเป็นบุคคล สาธารณะในชั่วข้ามคืน เขาถูกขอสัมภาษณ์ถูกเชิญออกรายการแต่เขาปฏิเสธหมด เขาไม่ได้ต้องการชื่อเสียงเขาแค่ต้องการใช้ชีวิตเงียบๆขายข้าวต้มเหมือนเดิม แต่คนรอบตัวไม่คิดแบบนั้น เจ้าของอาคารที่เขาเช่าเปิดร้านมานานกว่า 25 ปีเริ่มเปลี่ยนท่าทีเดิมที่เคยพูดเหมือนพี่เหมือนน้องกลับเริ่มพูดถึงการขึ้นค่าเช่าบอกเป็นในๆว่า ร้านข้าวต้มเล็กๆ ไม่น่าจะเหมาะกับทำเลนี้อีกแล้ว จะไม่ย้ายไปเปิดร้านใหม่หรูๆหน่อย หรือลุงได้เงินตั้งเยอะ เสียงหนึ่งจากกลุ่มแม่ค้าในตลาดพูดขึ้นอย่างดูแคลน จะทนขายข้าวต้มอยู่ตรงนี้ทำไม แต่ลุงทศยิ้มและพูดว่า เพราะข้าวต้มที่นี่ทำให้ผมได้เจอลูกชายคนนั้นไง คนเริ่มหาว่าเขาเพี้ยนบ้างแกล้งพูดให้ซึ้งบ้างบางคนถึงกับหาว่าเขาโกหกเรื่องทั้งหมดเพื่อสร้างกระแสให้ร้านดัง และสิ่งที่เจ็บปวดยิ่งกว่าคำพูดคนคือความเปลี่ยนแปลงของคนใกล้ตัว เพื่อนรุ่นพี่ที่เคยนั่งกินข้าวด้วยกันทุกคืน เริ่มไม่พูดกับเขาเหมือนเดิมบางคนพูดตรงๆว่า เกรงใจที่จะขอยืมเงินแต่ก็ลำบากจริงๆ คนที่เคยช่วยเหลือเขาตอนตกทุกข์ได้ยาก ตอนนี้กลายเป็นคนที่มองเขาด้วยสายตาอยากได้บางอย่าง แม้แต่ลูกค้าประจำบางคนก็เริ่มเปลี่ยนไปจากที่เคยนั่งกิน เงียบๆกลับมาพูดถึงแต่เรื่องเงินเรื่องบริจาคเรื่องสร้างชื่อ ความอึดอัดเริ่มก่อตัวลุงทศรู้สึกเหมือนกำลังจมอยู่ในกระแสคลื่นที่เขาไม่เข้าใจเขาไม่อยากได้เงิน10 ล้านนี้แล้ว ไม่ใช่เพราะเขาไม่ต้องการมัน แต่เพราะมันกำลังเปลี่ยนทุกอย่างที่เขารักไปทีละนิด คืนหนึ่งเขาปิดร้านเร็วกว่าปกติ นั่งอยู่คนเดียว ในครัวมองไปที่หม้อข้าวต้มที่ยังเหลืออยู่ เราทำผิดอะไรหรือเปล่าวะแค่ให้ข้าวคนหิวแล้ว ก็รับของตอบแทนทำไมมันถึงเจ็บได้ขนาดนี้ เสียงน้ำฝนกระทบหลังคาดังแผ่วเบาเหมือนเสียงคำถามในใจที่ไม่มีใครตอบได้ แล้วโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เบอร์แปลกเบอร์ที่ไม่ขึ้นชื่อ ลุงทศใช่ไหมครับ เสียงในปลายสายพูดอย่างมั่นใจ ครับใครพูดครับ อย่าเพิ่งวางผมมีเรื่องสำคัญจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับผู้ชายคนนั้นที่ลุงให้ข้าวในคืนฝนตก หัวใจของลุงทศหยุดเต้นไปชั่วขณะ ชายปลายสายบอกว่าเขาทำงานเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของนักธุรกิจชื่อดัง และรู้ว่าลุงทศได้รับเช็ค10 ล้านบาทเพราะเจ้านายของเขาสั่งให้ส่งให้เป็นการส่วนตัว แต่สิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือเขาบอกว่ามีบางอย่างผิดปกติกับการโอนเงินครั้งนี้ เราไม่แน่ใจว่าเจ้านายเราถูกบังคับให้เซ็นเช็คหรือเขามีความลับบางอย่างเกี่ยวกับลุงที่เรายังไม่รู้ คุณหมายความว่าไง ลุงทศถาม เขาหายตัวไปครับเมื่อ3 วันก่อน ไม่มีใครติดต่อได้ตอนนี้ครอบครัว เริ่มแจ้งความแล้ว และคนสุดท้ายที่เขาพูดถึงก่อนหายตัวไปก็คือคุณ เงียบ ลุงทศตัวเย็นวาบหัวใจเต้นแรงเหมือนกลองรบ ความจริงที่ควรจะเป็นของขวัญกลับกลายเป็นเงามืดบางอย่างที่ค่อยๆคืบคลานเข้ามา และสิ่งที่ชายปลายสายพูดปิดท้ายก่อนตัดสายคือสิ่งที่เขาไม่ลืมไปตลอดชีวิต ถ้าใครถามบอกว่าคุณไม่เคยเจอเขาอย่าพูดถึงคืนฝนตก เพราะเรื่องนี้อาจใหญ่กว่าที่คุณคิด ข้าวต้มเริ่มเย็นหม้อเริ่มแห้งแต่ความสงสัยในใจของลุงทศกำลังเดือดพล่านยิ่งกว่าน้ำในหม้อ สิ่งที่เขาทำจากความเมตตาอาจเป็นชนวนที่เปิดโปงบางอย่างที่ใครบางคนต้องการปิดตาย คืนนั้นลุงทศนอนไม่หลับเลยสักนาทีเสียงคำพูดจากปลายสายยังคงดังก้องในหัวอย่าพูดถึงคืนฝนตก เพราะเรื่องนี้อาจใหญ่กว่าที่คุณคิด มันไม่ใช่แค่คำเตือน แต่มันเหมือนคำขู่แบบนุ่มนวลที่ซ่อนไว้ด้วยความกลัวที่มองไม่เห็น เขานั่งอยู่ในครัวมองดูใบเช็คที่ยังเก็บไว้ในกล่องไม้เก่าๆที่ซ่อนไว้ใต้พื้นกระเบื้องความคิดในหัวเริ่มแตกแขนงความสงสัยที่แต่ก่อนเป็นแค่จุดเล็กๆตอนนี้กลายเป็นพายุหมุนขนาดใหญ่ที่เริ่มพัดโหมไปทั่วใจของเขา ถ้าเขาหายตัวไปจริงๆแล้วทำไมถึงพูดถึงเราก่อนหน้า หรือว่าการให้เงินไม่ใช่ความเมตตาแต่มันคือการส่งสัญญาณ เขาเกี่ยวข้องกับอะไรที่เราควรไม่เข้าไปยุ่ง วันถัดมาลุงทศแอบไปที่สถานีตำรวจเพื่อดูว่ามีข่าวการหายตัวไปของนักธุรกิจคนนั้นจริงหรือไม่เขาไม่กล้าเอ่ยชื่อออกมาตรงๆแต่ก็ใช้คำถามคลุมเครือเหมือนคนทั่วไปที่อยากรู้ข่าว เมื่อวานเห็นข่าวนักธุรกิจหายตัวในโซเชียลมีจริงหรือเปล่าครับ เมื่อวานเห็นข่าวนักธุรกิจหายตัวในโซเชียลมีจริงหรือเปล่าครับ ตำรวจที่เฝ้าเวรเพียงพยักหน้าช้าๆแล้วตอบว่า มีครับแต่เรื่องละเอียดอ่อนเราเปิดเผยไม่ได้มาก แค่นั้นแต่พอเขาก็ออกจากสถานีตำรวจเด็กหนุ่มในชุดเสื้อยืดสีเทาและหมวกแก๊ปดำก็เดินตามเขามาเงียบ ฮ่าฮ่าลุงระวังตัวหน่อยนะครับเสียงของเขาเบาจนแทบไม่ได้ยินพวกเขารู้ว่าลุงเริ่มถามเรื่องนี้แล้ว พวกเขา เด็กหนุ่มเพียงสบตาเขาแค่ครู่เดียวก่อนเดินหายไปกับฝูงชนในตลาดนับจากวินาทีนั้นลุงทศรู้ว่าตัวเองไม่ปลอดภัยอีกต่อไปเขาเริ่มเห็นรถคันเดิมจอด เงียบอยู่ใกล้ร้านข้าวต้มแทบทุกคืนคนขับไม่เคยลงจากรถแค่จอดเงียบๆแล้วขับออกเมื่อร้านปิด ลูกค้าประจำบางคนก็เริ่มหายไปอย่างเงียบๆบางคนบอกว่าไม่กล้ามาเพราะกลัวถูกจับตามองมีอยู่ครั้งหนึ่งมีชายในชุดสูทเข้ามานั่งกินข้าวแล้วเอ่ยเพียงประโยคเดียวก่อนลุกเดินออกไปรสชาติแบบนี้คงมีคนจำได้แม่นสินะ ทุกคำทุกสายตาทุกความเงียบกำลังกลายเป็นปริศนาที่กระชับรอบตัวเขา แล้วจู่ๆวันหนึ่งก็มีจดหมายถูกส่งมาหน้าร้านข้างในมีเพียงรูปถ่ายหนึ่งใบ เป็นภาพที่ถ่ายจากมุมสูงกลางคืนแสดงให้เห็นเขากำลังยื่นชามข้าวต้มให้กับชายไร้บ้านคนนั้นในคืนฝนตก ภาพนั้นถูกถ่ายจากมุมที่เขาไม่รู้ว่ามีกล้องและชัดเจนเกินไปที่จะเป็นแค่ความบังเอิญ ข้างหลังภาพเขียนด้วยปากกาสีแดงเพียงคำเดียวเฝ้าดูอยู่ เขารู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของน้ำใจไม่ใช่เรื่องของโชค หรือพรหมลิขิตแต่เป็นบางอย่างที่ซ่อนเงาลึกกว่าเขากำลังเข้าไปอยู่ในบางสิ่งที่อันตรายและคนที่เขาเคยช่วยอาจไม่ใช่ขอทานธรรมดา เขาเริ่มค้นหาชื่อของชายคนนั้นแต่ไม่มีประวัติไม่มีหลักฐานไม่มีแม้แต่ภาพที่ซ้ำกับหน้าเขาในกล้องวงจรปิดทั้งที่ในคืนนั้นมีฝนตกหนักและมีกล้องมากมายทั่วซอย แต่พอเขาไปดูภาพย้อนหลังจากกล้องที่หน้าร้านตัวเอง ชายคนนั้นไม่ปรากฏในภาพเลย มันเหมือนกับว่าเขาไม่เคยมีตัวตนอยู่จริง แต่ถ้าชายคนนั้นไม่มีตัวตนแล้วใครเป็นคนให้เช็ค ใครคือคนที่หายตัวไป และใครกันแน่ที่กำลังจับตามองอยู่ในความมืด ความสงสัยเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความกลัวและความกลัวเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นคำถามหนึ่งเดียว หรือว่าความดีที่เขาทำเป็นการช่วยปีศาจโดยไม่รู้ตัว เช้าวันนั้นแสงแดดอ่อนสาดผ่านหน้าต่างร้านข้าวต้มที่เปิดแต่เช้าตรู่ลุงทศยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์พยายามทำตัวให้เป็นปกติแม้หัวใจจะเต็มไปด้วยคำถามและความไม่แน่ใจเสียงช้อนกระทบจานและกลิ่นข้าวต้มที่ลอยอ้อยอิ่งไปในอากาศควรจะให้ความรู้สึกปลอดภัยเหมือนแต่ก่อน แต่ไม่ใช่อีกต่อไป ในขณะที่เขากำลังเช็ดโต๊ะลูกค้ารายใหม่ ก็เดินเข้ามาชายสูงวัยแต่งตัวภูมิฐานใส่นาฬิกาหรูราคาแพงและสายตาที่แหลมคมเหมือนมองทะลุหัวใจคนได้เขานั่งลงเงียบๆแล้วพูดแค่สั้น ฮ่าฮ่า ข้าวต้มเหมือนคืนนั้นนะ ลุงทศชะงักหัวใจเต้นแรงเขาไม่ตอบแค่เดินไปตักข้าวต้มให้แล้วค่อยๆยื่นให้ชายแปลกหน้า ลุงคิดว่าเขาเป็นแค่ขอทานใช่ไหมชายคนนั้นพูดขึ้นขณะตักคำแรกเข้าปากแต่เขาไม่ใช่เขาเคยเป็นคนของเรา ลุงทศนิ่งงันคนของคุณชายคนนั้นวางช้อนลงอย่างแผ่วเบาสายตาแข็งกร้าว เขาเคยอยู่ในองค์กรของเราสายลับแทรกซึมเข้าระบบธุรกิจมืดเราสูญเสียเขาในภารกิจหนึ่งเขาหายไปเกือบ10 ปีไม่มีใครรู้ว่าเขาตายหรือรอดจนกระทั่งลุงเจอเขาในคืนนั้น คำพูดนั้นเปลี่ยนโลกของลุงทศในพริบตา เขากลับมาหาเราไม่ได้แล้วเขาจำไม่ได้ว่าเขาเคยเป็นใครเขาคงพยายามซ่อนตัวจากอดีตแต่คำถามคือทำไมเขาถึงไว้ใจลุง ทำไมลุงถึงเป็นคนเดียวที่เขายอมรับอาหารด้วยสองมือ ลุงทศสั่นเขาไม่รู้จะตอบว่าอะไรเพราะแม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่เข้าใจเหตุผลนั้น ชายคนนั้นยื่นแฟ้มเอกสารมาวางบนโต๊ะ นี่คือหลักฐานทุกอย่างว่าลุงไม่เจอแค่ขอทานแต่เจออดีตสายลับที่พวกเราเชื่อว่าตายไปแล้วเขาไม่ได้แค่หายตัวเขาถือความลับที่คนมากมายอยากให้เงียบตลอดกาล ลุงทศเปิดแฟ้มอย่างช้าๆข้างในมีภาพถ่ายหน้าชายคนนั้น ในหลากหลายช่วงอายุมีบัตรประจำตัวปลอมหลายใบมีบันทึกการทำภารกิจทั้งหมดชี้ไปที่ความจริงที่เขาไม่เคยคาดคิด และในหน้าสุดท้ายมีภาพที่ทำให้เขาตัวเย็นว่าภาพชายคนนั้นยืนอยู่กับชายอีกคนหนึ่ง ซึ่งคือลูกค้าประจำคนหนึ่งของร้านลุงทศที่หายไปอย่างเงียบๆเมื่อไม่กี่วันก่อน คนที่เคยมากินร้านลุงบางคนเคยเป็นคนขององค์กรเราบางคนเป็นศัตรูพวกเขารู้ว่าเขาคนที่ลุงช่วย ยังมีชีวิตอยู่และนั่นคือปัญหา ลุงทศถามเสียงสั่นคุณต้องการให้ผมทำอะไร ชายคนนั้นสบตาเขาแน่นิ่ง พวกเราต้องการให้ลุงช่วยหาตัวเขาให้เจออีกครั้ง เขาหายไปหลังจากให้เช็คนั่นผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน แต่เขาไว้ใจลุงนั่นคือสิ่งสุดท้ายที่เรายังมีหวัง ลุงทศรู้สึกเหมือนถูกบีบให้เดินเข้าไปในเขาวงกต ที่อันตรายทุกการตัดสินใจจากนี้อาจไม่ใช่แค่เปลี่ยนชีวิตเขาแต่มันอาจหมายถึงความเป็นหรือความตายของใครหลายคน ก่อนที่ชายคนนั้นจะลุกออกจากร้านเขาหยิบกล่องเล็กๆจากเสื้อสูทแล้ววางไว้บนโต๊ะ ถ้าลุงคิดจะช่วยเปิดกล่องนี้คืนนี้คำตอบอยู่ข้างใน แล้วเขาก็เดินออกไปทิ้งให้ลุงทศยืนอยู่ในร้านของตัวเองที่ตอนนี้ไม่รู้สึกเหมือนเดิมอีกต่อไป คืนนั้นลุงทศเปิดกล่องไม้ด้วยมือสั่นๆข้างในมีเพียงขั้ว USB หนึ่งอันกับโน้ตสั้น ฮ่าฮ่า ถ้าอยากรู้ว่าคุณช่วยใครเปิดไฟล์นี้ เขาเสียบ USB เข้ากับโน้ตบุ๊กที่บ้านวิดีโอหนึ่งเล่นขึ้นมาภาพเริ่มจากกล้องซ่อนในป่าลึก ในนั้นมีชายไร้บ้านคนนั้นนั่งคุกเข่าอยู่ต่อหน้าชายชุดดำหลายคนมีเสียงตะโกนด่าทอเสียงซักถาม แกทรยศเราเหรอหรือว่าการทุกอย่างไปจริง ชายไร้บ้านเงียบก่อนพูดด้วยเสียงแผ่วเบา ผมแค่อยากเป็นคนธรรมดา ในวินาทีนั้นเองลุงทศเริ่มเข้าใจเขาไม่ได้แค่ช่วยคนตกทุกข์แต่เขากำลังช่วยชีวิตที่เคยอยู่ท่ามกลางเงามืดและกำลังพยายามหลุดพ้นจากมันในแบบที่ไม่มีใครยอมให้เขาหนี แต่คำถามที่หนักกว่าเดิมก็คือ เขาจะรอดจากเงานั้นได้ไหม และผมจะโดนดึงลงไปพร้อมกับเขาหรือเปล่า ตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมาร้านข้าวต้มธรรมดาของลุงทศไม่เคยเหมือนเดิมอีกเลยเขาเริ่มรู้สึกถึงเงาที่เคลื่อนไหวอยู่นอกสายตาคนแปลกหน้าเดินผ่านหน้าร้านบ่อยขึ้นกล้องวงจรปิดหน้าตึกเพิ่งติดตั้งใหม่เมื่อคืนก่อนกลับถูกถอดออกอย่างไร้ร่องรอยตอนเช้าและยิ่งน่ากลัวกว่านั้น ลูกค้าขาประจำบางคนเริ่มหายไปทีละคน ลุงทศใช้เวลาทั้งคืนดูไฟล์วิดีโอใน USB จนหมด ทั้งหมด เป็นภาพจากกล้องซ่อนหลายมุมเห็นชายไร้บ้านในมุมที่เขาไม่เคยรู้จักทั้งตอนที่แอบเข้าไปในโกดังเก็บของผิดกฎหมายทั้งตอนล้มลง เพราะถูกซ้อมอย่างโหดร้ายภาพสุดท้ายคือชายคนนั้นถูกมัดมือไว้กับเสาเหล็กในห้องมืดพร้อมเสียงชายปริศนาเอ่ยว่า ไม่ว่าแกจะจำอะไรได้หรือไม่ เราจะทำให้แกพูดจนได้ จากตอนนั้นลุงทศรู้แน่แล้วว่าชายคนนั้นตกอยู่ในอันตรายเขาไม่ได้หายตัวไปเอง เขาถูกจับไปและเขาอาจเป็นเบาะแสเดียวที่จะเปิดโปงขบวนการลับบางอย่างที่ใหญ่กว่าที่เขาคิดไว้มาก วันรุ่งขึ้นลุงทศนำแฟ้มเอกสารและ USB ไปให้ชายชุดสูทที่เคยเข้ามาในร้านแต่เขาพบว่าติดต่อใครไม่ได้เลย ไม่มีเบอร์โทร ไม่มีที่อยู่ไม่มีชื่อทุกอย่างหายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่จริง นั่นคือตอนที่เขารู้ว่าเขาอยู่คนเดียว คืนนั้นมีชายสวมหมวกแก๊ปเดินเข้าร้านพูดเพียงประโยคเดียว ส่งมันมาก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปลุงทศพยายามทำเป็นไม่รู้เรื่อง ส่งอะไร ชายคนนั้นยิ้มมุมปาก USB กับตัวเขา ก่อนที่ลุงจะตอบอะไรชายคนนั้นหยิบมีดพกออกมาวางไว้บนโต๊ะไม่พูดต่อแต่แรงกดดันในร้านข้าวต้มเล็กๆพุ่งสูงเหมือนห้องสอบสวน ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน ลุงทศพูดตรงๆ เขาหายไปเองและผมก็ไม่ได้ติดต่อเขาเลย ชายคนนั้นโน้มตัวมาใกล้พูดเสียงเบาแต่เย็นเยียบ ถ้าเจอเมื่อไหร่ บอกมันว่าความตายยังใจดีเกินไปสำหรับคนทรยศแบบมัน จากนั้นเขาก็ลุกขึ้นเดินออกจากร้านไปเงียบๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลุงทศรีบเก็บ USB ซ่อนไว้ในกล่องเกลือที่ไม่มีใครเปิดใช้นานแล้วแล้ว โทรหาลูกชายที่เป็นอดีตเจ้าหน้าที่ไอทีขอให้ช่วยถอดรหัสไฟล์ที่เหลือที่เขาไม่สามารถเปิดได้ ขณะที่กำลังคุยกันเสียงกระจกหน้าร้านแตกดังเปรี้ยง ขวดแก้วถูกขว้างเข้ามาพร้อมกระดาษเขียนด้วยลายมือหวัด ฮ่าฮ่าอย่าคิดว่าเรามองไม่เห็นเลิกยุ่งซะก่อนที่มันจะสายเกินไป คืนนั้นทั้งร้านเงียบสนิทเสียงลมวิววิวที่ลอดหน้าต่างกลายเป็นเสียงสะกิดใจไม่หยุดหย่อน เช้ามืดวันต่อมาโทรศัพท์บ้านลุงทศดังขึ้นเสียงที่ปลายสายคือเสียงของเขาชายไร้บ้านคนนั้น ลุงผมไม่รู้ว่าพวกเขาเจอผมได้ยังไงผมต้องหนีอีกแล้ว ผมไม่อยากให้ใครเดือดร้อน ฟังนะลุงทศรีบบอก ตอนนี้คนพวกนั้นตามหานายอยู่พวกเขาเชื่อว่านายมีความลับบางอย่างที่ทำให้พวกเขากลัวนายต้องมาเจอฉันเดี๋ยวนี้ ไม่ได้ลุงผมมีเวลาไม่มากถ้าผมโดนจับอีกผมคงไม่รอดแน่ ฟังให้ดีนายไม่ได้อยู่คนเดียวแล้ว เกิดความเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เสียงถอนหายใจแผ่วๆจะดังขึ้น ถ้าผมหายไปอีกฝากลุงบอกใครก็ตามยังเชื่อในความจริงว่า ผมไม่ได้หนีแต่ผมพยายามปกป้องคนอื่นต่างหาก แล้วสายก็ถูกตัดไปทิ้งให้ลุงทศยืนถือโทรศัพท์อย่างหมดแรง ในคืนนั้นเองขณะเขากำลังจะปิดร้านมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นแรงกว่าปกติมาก เขาเดินไปเปิดประตูและตรงหน้าเขาคือชายคนเดิม ที่เคยมอบ USB ให้เขาแต่ครั้งนี้เขาเปียกโชกไปด้วยเลือดเสื้อเชิ้ตขาดวิ่น และในมือเขาถือแผ่นกระดาษบางๆที่เขายื่นให้ลุงทศ มันไม่ใช่แค่เรื่องของผมอีกแล้ว ในนี้คือรายชื่อทั้งหมดของเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของคนหลายร้อยคนในช่วง10 ปีที่ผ่านมาถ้าลุงเปิดเผยสิ่งนี้ได้หลายชีวิต จะได้รับความยุติธรรม ก่อนที่ลุงจะตอบอะไรเสียงปืนก็ดังขึ้นจากอีกฝั่งถนน กระจกแตกกระสุนเฉียดผ่านบ่าของชายคนนั้น หนี เอามันไป อย่าปล่อยให้พวกมันได้มันไป ลุงทศคว้าแผ่นกระดาษรีบปิดไฟร้าน ดึงตัวชายคนนั้นไปหลบหลังเคาน์เตอร์เสียงฝีเท้าหนักๆวิ่งผ่านหน้าร้านเสียงปืนอีกนัดดังขึ้น และทุกอย่างกลับสู่ความเงียบ แต่ไม่มีเวลาให้พัก พรุ่งนี้เช้าลุงทศต้องตัดสินใจว่าจะเปิดเผยทุกอย่าง หรือเก็บไว้แล้วหนีไปให้ไกลที่สุด รุ่งเช้าวันถัดมาเมืองทั้งเมืองดูเหมือนปกติดี แสงแดดยามเช้าส่องผ่านใบไม้รถเมล์วิ่งผ่านถนนหน้าร้านตามเวลาปกติผู้คนยังคงเดินผ่านหน้าร้านข้าวต้มโดยไม่รู้เลยว่าเมื่อคืนที่นี่มีเสียงปืนเสียงกรีดร้องและชีวิตหนึ่งเกือบจะหลุดลอย แต่ในใจของลุงทศทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ชายไร้บ้านที่เคยขอบคุณเขาด้วยแววตาซื่อๆตอนนี้นอนซมอยู่ในห้องเก็บของหลังร้านแขนข้างหนึ่ง ถูกกระสุนเฉียดจนเป็นแผลลึกเขาหายใจติดขัดและสีหน้าบ่งบอกถึงความเจ็บปวดเกินบรรยายเขาไม่ยอมไปโรงพยาบาลเพราะรู้ดีว่าทันทีที่ชื่อเขาปรากฏศัตรูจะตามมาถึงที่ ลุงทศเปลี่ยนผ้าพันแผลให้ชายคนนั้นโดยไม่พูดอะไรเสียงเครื่องทำน้ำร้อนในครัวดังขึ้นในฉากหลังแต่ในหัวใจเขากลับว่างเปล่าเหมือนถ้วยข้าวต้มที่ไม่มีใครตัก เขารู้สึกเหมือนหลงทางอย่างสิ้นเชิง แผ่นกระดาษที่ชายคนนั้นมอบให้เมื่อคืนถูกซ่อนอย่างดีในลิ้นชักใต้เตามันคือรายชื่อบุคคลระดับสูงที่พัวพันกับเครือข่ายค้ามนุษย์ฟอกเงินและบงการให้คนหายไปทั้งหมด อยู่ในวงการที่ไม่มีใครกล้าทะลุทะลวงเข้าไปมาก่อน และถ้าลุงทศเปิดเผยออกไปสิ่งที่จะตามมาคือชีวิตเขาไม่เหลืออะไรเลย เขาเริ่มสงสัยมันคุ้มค่าหรือ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นทำให้ลุงสะดุ้งหลายวันมานี้ไม่มีใครกล้าโทรมาหาเขาอีกแล้ว ปลายสายคือเสียงของลูกชายเขาเอง พ่อผมถอดรหัส USB ได้แล้วครับทั้งหมดมันพ่อยังโอเคอยู่ไหม ลุงทศเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบเบาๆไม่รู้ว่าลูกไม่รู้แล้วว่าพ่อควรทำอะไรต่อไป เสียงปลายสายเงียบไปก่อนจะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือพ่อตอนแม่ตายพ่อเคยสอนผมว่า คนดีไม่ได้ทำเพราะเขาแน่ใจว่าจะรอดักแต่เพราะเขารู้ว่าถ้าไม่ทำไม่มีใครทำตอนนี้มันถึงเวลาที่พ่อจะทำสิ่งที่พ่อเชื่ออีกครั้งแล้วนะครับ คำพูดของลูกชายเหมือนเข็มเล็กๆที่ทิ่มเข้าใจกลางหัวใจ ใช่เขาเคยสอนลูกอย่างนั้นจริงๆแต่วันนี้เขากลับเป็นคนที่ลังเลกลัวไม่กล้าแม้แต่จะลุกขึ้นไปเผชิญกับความจริง คืนนั้นเขานั่งนิ่งอยู่หน้าร้านไม่เปิดไฟปล่อยให้ความมืดโอบล้อมตัวเองเหมือนเด็กที่กลัวฝันร้ายเขามองไปที่ถนนว่างเปล่าและนึกถึงวันที่เคยให้ข้าวต้มฟรีกับชายคนหนึ่งวันที่ดูเหมือนเล็กน้อยไม่มีความหมาย แต่วันนี้เขารู้แล้วว่าวันนั้นคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง เขายังจำได้น้ำเสียงของชายคนนั้นในวันแรก ผมไม่ได้อยากได้แค่ข้าวครับผมแค่อยากรู้ว่ายังมีใครเห็นผมอยู่บ้างไหม และวันนี้เขาเองที่เริ่มมองไม่เห็นตัวเอง ดึกคืนนั้นชายคนนั้นเริ่มมีไข้สูงเหงื่อไหลท่วมตัวและลมหายใจเริ่มขาด ช่วงลุงทศรีบหาผ้าชุบน้ำเช็ดตัวแต่มือเขาสั่นหัวใจเต้นแรงความรู้สึกไร้พลังเข้าครอบงำ จนแทบยืนไม่ไหว ลุงขอโทษนะ เสียงเบาๆดังขึ้นจากคนป่วย ขอโทษทำไมวะแกไม่ผิด ลุงตอบทันที ผมแค่ไม่อยากให้ลุงต้องมาเจ็บแทนผม ลุงทศกัดฟันแน่น ถ้าฉันยอมปล่อยแกไปตั้งแต่วันนั้น ฉันคงไม่ใช่คนอีกแล้ว ชายคนนั้นฝืนยิ้มน้ำตาไหลออกมาเงียบ ฮ่าฮ่าจากนั้นเขาก็หลับไปอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ร่างเขาเย็นลงผิดปกติ ลุงทศจับมือเขาไว้แน่น พร้อมกับเสียงหนึ่งในใจที่บอกว่า นายจะไม่ตาย ฉันจะไม่ยอมให้ความดีของนายหายไปเปล่าๆ รุ่งสางลุงทศเดินไปยังห้องเก็บของหยิบเอาแผ่นกระดาษรายชื่อทั้งหมด ออกมาวางไว้บนโต๊ะกลางร้าน เขาหยิบโทรศัพท์มือถือเปิดแอปถ่ายทอดสดที่ลูกชายเคยสอน และกดเริ่มไลฟ์เขม็งมองกล้องด้วยสีหน้าแน่วแน่ก่อนพูดเพียงประโยคเดียว ผมมีบางอย่างที่พวกคุณต้องฟัง ถ้าผมหายไปหลังจากนี้จงจำไว้ว่านี่คือความจริง รุ่งสางของวันต่อมาความเงียบในร้านข้าวต้มของลุงทศถูกทำลายด้วยเสียงแจ้งเตือนมือถือที่ดังอย่างต่อเนื่อง ภาพไลฟ์สดที่เขาเปิดเผยข้อมูลความชั่วร้ายของกลุ่มอำนาจมืดแพร่กระจายอย่างรวดเร็วในโลกโซเชียลมีคนแชร์ข้อความนั้นเป็นหมื่นเป็นแสน ความหวังและความกลัวปะปนกันไปในใจของเขา แต่เมื่อโทรศัพท์มือถือสั่นอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เสียงของลูกชายแต่เป็นเสียงที่เย็นชาและเต็มไปด้วยอำนาจ ลุงทศคุณคิดว่าคุณจะทำอะไรได้มากแค่ไหนกับข้อมูลที่คุณถืออยู่ เสียงนั้นพูดด้วยน้ำเสียงที่บีบคั้น จนเสียวสันหลัง ลุงทศรู้ว่าช่วงเวลานี้จะเป็นจุดตัดสินชีวิตเขาไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวอีกต่อไปแต่เป็นการต่อสู้ระหว่างความยุติธรรมกับความมืดที่แอบแฝงอยู่ในทุกซอกมุมของเมือง เสียงเคาะประตูดังขึ้นหลายครั้งมีคนมากดดันให้เขาหยุดแต่ลุงทศยืนหยัดกล้องไลฟ์สดยังคงจับภาพเขาอย่างชัดเจนเขาเผยแพร่รายชื่อทั้งหมดทีละชื่อทีละชื่อเปิดเผยความจริงที่คนในเมืองไม่เคยรู้ แต่ทันใดนั้นประตูร้านถูกเปิดออกอย่างแรงแสงไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือส่องเข้ามาในร้าน พร้อมกับกลุ่มชายฉกรรจ์ในชุดดำที่ไม่พอใจอย่างยิ่ง หยุดไลฟ์เดี๋ยวนี้หัวหน้ากลุ่มชายฉกรรจ์ตะโกน พร้อมดึงตัวลุงทศออกไป การต่อสู้เริ่มขึ้นอย่างดุเดือดเสียงปะทะของหมัดและเสียงกระแทกดังก้องไปทั่วแต่ลุงทศไม่ได้ยอมแพ้เขาต่อสู้ เพราะไม่ใช่แค่ชีวิตเขา แต่เพราะชีวิตของชายไร้บ้านคนนั้น และความหวังของคนยากไร้ทั้งเมือง ในที่สุดเสียงไซเรนรถตำรวจดังขึ้นรถสายตรวจวิ่งเข้ามาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่ได้รับแจ้งเหตุการณ์ ตำรวจจับกลุ่มชายฉกรรจ์ไว้ได้แต่ผู้บงการตัวจริงยังคงหลบหนีอยู่ในเงามืด ขณะที่ลุงทศนั่งหอบอยู่ข้างถนนเขามองขึ้นไปที่ฟ้าพลางคิดถึงคำพูดของลูกชาย คนดีไม่ได้ทำเพราะเขาแน่ใจว่าจะรอดักแต่เพราะเขารู้ว่าถ้าไม่ทำไม่มีใครทำ ในวินาทีสุดท้ายก่อนที่เขาจะถูกพาตัวไปโรงพยาบาลเสียงไลฟ์สดยังคงดังต่อเนื่อง ช่วยเผยแพร่ความจริงให้โลกได้รับรู้ และนั่นคือชัยชนะแรกของลุงทศชัยชนะที่ต้องแลกมาด้วยเลือดน้ำตาและความกล้าหาญอย่างแท้จริง เวลาผ่านไปหลายเดือนหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นชีวิตของลุงทศและชายไร้บ้านที่เขาเคยช่วยเหลือเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง แม้ช่วงแรกจะเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความไม่แน่นอน แต่การเปิดเผยข้อมูลและความกล้าหาญของลุงทศได้ปลุกระดมให้ประชาชนตื่นตัวต่อสู้กับความอยุติธรรมในเมืองนี้ ชายไร้บ้านที่เคยเป็นเพียงเงาของสังคมค่อยๆฟื้นฟูสุขภาพ จนแข็งแรงอีกครั้งจากคนที่เกือบจะถูกกลุ่มอิทธิพลทำร้ายจนตายเขาได้กลายเป็นผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่มช่วยเหลือคนไร้บ้านในชุมชนมีชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยความหวังและศักดิ์ศรี ลุงทศเองก็ได้รับการฟื้นฟูทั้งทางร่างกายและจิตใจแม้ร่างกายจะยังมีบาดแผลเล็กน้อย จากการต่อสู้แต่จิตใจเขาเข้มแข็งกว่าเดิมหลายเท่า ความยุติธรรมเริ่มเข้ามาแทนที่ความมืดในเมืองนี้ ผู้ที่เคยซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังกลุ่มอิทธิพล ถูกตำรวจจับกุม และนำตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ในวันหนึ่งที่ลุงทศกลับไปที่ร้านเก่าของเขาชายไร้บ้านคนนั้น เดินเข้ามาพร้อมกับกล่องของขวัญเล็กๆในมือ นี่ครับลุงของขอบคุณไม่ใช่แค่ข้าวต้มฟรีที่ลุงเคยให้ผมแต่เป็นความเชื่อมั่น และโอกาสที่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ลุงทศรับกล่องนั้นด้วยรอยยิ้มตื้นตันในใจน้ำตาไหลพรากโดยไม่รู้ตัว ขอบคุณนะที่ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมละทิ้งความดี เรื่องราวของลุงทศและชายไร้บ้านคนนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย ในเมืองว่าความดีและความกล้าหาญแม้จะเล็กน้อยเพียงใดก็สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ และนี่คือบทพิสูจน์ว่าการให้โดยไม่มีเงื่อนไข จะได้รับกลับมาด้วยสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คิด